วันนี้เราจะไปไหนช้างซิ่ง
ไปเขาค้อ
เย้วันนี้เราจะไปเขาค้อนะผมไปบ้านพักพูลวิลล่านะผมวันนี้เราจะขี่เวฟ ไปนะผมทริปครอบครัวสจนัมเบอร์วันนะครับ แกว่าเราจะเกมหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวผมดูหลังพี่ดูหน้า
โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับผมกับช่องบังซิบรอแซะรูวันนี้เราจะไปไหนช้างซิ่ง
ไปเขาค้อ
เย้วันนี้เราจะไปเขาค้อนะผมไปบ้านพักพูลวิลล่านะผมวันนี้เราจะขี่เวฟ ไปนะผมทริปครอบครัวสจนัมเบอร์วันนะผม
ใช่ ทริป แดดบัง
เย้เอ้ยรถมึงกี่ม้า
ไม่รู้ มาไม่เกี่ยวหรอก
เย้
เท่าไหร่พี่
ก็วันนี้พี่เอา เขียวเหนียวซับมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแต่ว่าคันนี้พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะมันก็จะดังๆหน่อย เครื่องดังด้วยแหละแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนก้านไปนะ แต่ไม่รู้ว่ามันดังอะไรต้องไปรื้อดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวกลับจากทริปแล้วกัน ก็วันนี้เรา พาช้างซิ่งมาเติมน้ำมันก่อนส่วนเติมลมก่อนส่วน พวกพี่แบงค์แกออกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าช้างมันลำนะ มาเล่นดีกว่า ตอนนี้เราก็ขี่มาในเมืองนะครับไม่รู้ว่าเราจะเกมหรือเปล่า ดูดิเสียงเครื่องดังชิบหายเลย แบบดังแบบกราวเลยนะ ทั้งเสียงคลัตช์ทั้งเสียงชุดหัว แต่ว่ารถพี่อ่ะ ได้ประมาณ 22.2 ม้านะครับผม อันนี้คือ เปลี่ยนแต่ก้านนะปกติรถคันนี้กี่ม้าจำไม่ได้นะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่ามันจะวิ่งดีอยู่ เหมือนมันไปดีกว่าแต่ว่ารถพี่มันจะขึ้นช้านะผมเพราะว่า ได้ปลายนะแคมตัวนี้ แบบใช้พายุนะครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ขี่มาในเมืองไม่รู้พี่จะเกมหรือเปล่า แกว่าเราจะเกมหรือเปล่าวะ <laughs> ดับรถ
ดับไม่ได้ดับสตาร์ทไม่ได้รถผมอ่ะ
สตาร์ทไว้ก็ได้นะ
ดับแล้วสตาร์ทไม่ได้
ใส่เกียร์ไว้
เดี๋ยวผมดูหลังพี่ดูหน้า
<laughs>
แบบที่สามาเพราะว่า
นี่ครับผม พี่อาจจะตัดให้มันเป็นยาวๆไปนะไม่งั้นก็อาจจะตัดให้เป็นแบบตอนๆไปกลัวน้องๆเบื่อนะผมถ้าถ่ายยาวๆไปแล้วแบตพี่มันก็ไม่ค่อยดีด้วย อาจจะถ่ายแบบเป็นตอนละ10กว่านาทีกว่านาทีอะไรประมาณนี้นะผม
เก๋เลยได้เลย
<laughs> ตอนนี้เราก็เก่งๆกันอยู่นะผมว่าจะเกมไหมนะผม มาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว ทันไหมทันไหม <laughs> ไปอย่างเดียวเรา เกือบเกมนะเมื่อกี้นี้ ช้างซิ่งหายไปไหนอะ <laughs>
ตำรวจมาอยู่
ตำรวจมาพอดีนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เพราะว่าอยู่ไม่ มันได้ยินเสียงรถเราแน่เลยมันแอบหลังรถกระบะมาเห็นไหม
เออ อันว่าเดี๋ยวเราตัดไปที่ปั๊มเลยดีกว่านะครับผมไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราพาไปแดก
เราจะไปห้องผีกันเหรอ
เดี๋ยวเราพาไป แดกช้างซิ่งกันนะผม เย้ พวกพี่แบงค์แกก็ออกล่วงหน้ามาแล้วช้างมันลำตลอดเลยนะ <laughs> น้องๆพี่ว่า <coughs> น้องๆว่าพี่ไหวกับไอ้แชมป์หรือเปล่า ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้เลย ยกไม่ได้เลยนะ ทำไมรอบนี้เราตัดเร็วจัง ขี่ไม่ได้เลย ดูดิบรรยากาศอะโคตรดีเลยน้องๆ แต่ว่าขี่เนี่ยมันไม่ร้อนนะ แต่ว่ามัน เหมือนฝนจะตกอะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโดนซุปเปอร์ซิ่งว่ะ โดนซุปเปอร์ซิ่งว่ะ โดนซุปเปอร์ซิ่งโคตรแรงเลยน้องๆ ไม่ได้ โดน เอา อะไร แต่วิ่งจริงมันวิ่งไม่ได้ว่ะพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ โดนบอกซูเปอร์ซิ่งเลย
มีน้ำหน้ารถอยู่ปะวะฮะ แล้วไงน็อตต้าดูดิแก ข้างหน้ามีอยู่ไปกันเลย
กระเป๋าตังค์ร่วง
แก้ให้แล้วหัวเขาเร่งอ่ะ ได้เลย เดี๋ยวผมไปรอไอ้ร้านนั่นนะ เนี่ยภาระทีมมึงเอาไง
ฮะ
รถมันหนาวไปเปล่า
ไม่หนาเด้
แต่วิ่งไม่ได้
เออ
เป็นเหี้ยอะไรโอ๊ตนะเสียสายนะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ๊ต นี่ครับ
ท้ายมันไม่เดินอ่ะ
ฮะ
ท้ายไม่ไป
ท้ายไม่ไป
เออ
เดี๋ยวก็ไป เนี่ยใส่เฉพาะหน้าไปก่อน
ตอนที่ตามพี่มาแม่งผมอยู่หลังสุดเลย
ใช่เหรอ
เออผมได้ออกคันสุดท้ายรถมันบังอยู่
หัวเขาเร่งไม่แก๊กฮะ
ไม่แจ๊คเลย แจ๊คท้ายเกียร์เลยอะท้ายเลยอะ
ท้ายแก๊กฮะ
ใช่
ไปเสร็จแล้ว ต่อมา ไม่ได้แอคอยู่แล้ว
ไปจัด
ฮะ
ไปจัด
นะครับ ไม่ได้เก็บถนนกันอย่างนี้ครับ รถล่องยังไม่มีคันไหนขึ้นไดโน่จบเท่านี้เลย
ไม่เจอหรอกไม่ได้เพราะไกลๆเลยเหรอ
เออเนี่ย มา โทรศัพท์หล่นเลยอะไรอ่ะ
ตอนมาพี่โทรศัพท์มันหล่น
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์พี่
เอาเงิน กูเห็นอยู่เฮียอะไรตกสองคนอ่ะกลางถนนเลยอันนึงอ่ะ พังหมดแล้วมั้งไอ้เฮีย แตกนะพี่โทรศัพท์โอ้ เฮ้ยเสียตังค์เลย กระจาย เป็นไร แตกเปล่า โทรศัพท์ตกเหรอ โทรศัพท์
แตกเฮ้ยใส่ใต้เบาะเลยไม่แตกใส่ใต้เบาะแล้วพี่นี่ก็แตกอยู่ที่เบาะดูในกระเป๋าพี่แตก
เออ แตกไหม แตกไหม
โทรศัพท์อ่ะไม่แตกไม่เป็นไร
เหรอ
<laughs> โอเคครับก็ นี่แหละเมื่อกี้รอแชมป์นะโทรศัพท์แชมป์ตกแล้วก็จูนให้ ลูกน้องพี่แบงค์ด้วยนะครับผม แต่รถพี่มันไม่รู้มันหนาหรือมันบางว่ะท้ายมันไม่เดิน ก็พี่อาจจะตัดให้เป็นตอนๆไปนะครับหลาย EP อย่างเงี้ยเผื่อน้องๆชอบอย่างนั้นนะเพราะว่าแบตพี่มันก็ไม่ได้เยอะด้วยแบต ความจำมัน แบตแบบมันจะเสื่อมแล้วมั้ง นี่แหละครับผมก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะผมกับช่องบังซิบรอแซะรูนะผมถ้าน้องๆคนไหนอยากติดตาม EP ต่อไปก็รอดูคลิปหน้านะผมเดี๋ยวพี่จะถ่ายไปเป็น EP ไปนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวน่าจะไปหาช้างซิ่งนะพอดีน็อตน้ำมันเครื่องช้างซิ่งมันไม่แน่นนะครับผม ประมาณนี้แหละ